บ่กล้าบอกดอกต้นน้ำลุงให้ลูกละ 100 ยานมันเอาอีหลี ดีแล้ว ดีแล้ว ยาก ยาก ยาก
ขยับ ขยับ ขยับ
สายนี้มีสามทีมนะครับ สายนี้มีสามทีมนะครับ ชนะนัดแรกโอกาสเข้าก็สูงแล้วนะครับ ถ้างูกินหางทั้งสามทีมจับฉลากเข้าสองทีมนะครับ 35 บวก 40 บวก ก็ไปบนปู่พญานาคเด้อ ยิงลูกโทษจับฉลากนี่ ไปบนมัดน้ำแดงเต็มมัดบาดนี่ โอ้ย นี่แหละครับคนไทย แต่ก็คือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ความนะครับ โดยเฉพาะเจนดูนะครับ มาขอแต่หวยเลยเจนดู ครับ วันนี้ก็น่าจะอากาศแบบนี้ทั้งวันนะครับ เข้าทางเลยนะครับ เข้า
บอลลูกนั้นแม่งโคตรสาย
อย่าเล่นกันนะ นี่ นี่ เปิดออกมาเลย ยิงโค้งแล้วเผื่อเข้าเลยลูก ดี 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 ดี
พญาไก่ชนนะครับ ถ้าบ้านเราเรียกก็เป็นพญาไก่ตีนะครับ ไผว่าสมเด็จพระนเรศวร
ยิงเลยลูก
ไก่ เกิดบ่ทันจักคนเด้ แม่นมันตีดีกว่าตีไก่สมัยก่อนก็ได้ ไม่ทันนะครับ ครับ คนก็สงสัยนะครับ คนก็สงสัยนะครับ
สุดยอดเลย อันนี้ยิ้มนะ อันนี้
โอ้ย ลูกนี้ โอ้ย เสียตรงนี้เบอร์ 7 ถ้าขายาวอีกเรียบร้อยเลยนะเนี่ย กินนมเยอะๆ ลูก กินนมเยอะๆ โอ้ย อันนี้ก็จวดคักจวดแน่เว้ย สายจวด
ต้นนี้ได้ ต้นนี้ได้
ที่บ้านข้างบน
โอ้ย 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 ลูก
ให้เสียงกัน ให้เสียงกัน
ข้าวไก่ทอดก็มีนะครับ ข้าวไก่ทอดสั่งได้นะครับ สั่งได้ ข้าวไข่เจียว ข้าวไก่ทอดนะครับ
เดี๋ยวลูกไปเลย
เป็นข้าวมันไก่ทอดนะครับ ข้าวมันไก่ทอดนะครับ 30 บาทเหมือนกันนะครับ ข้าวมันไก่ทอดก็ 30 บาทนะครับ
ดี
มาช่วงนาทีบาปครับ ช่วงนาทีบาป
สวยเลยลูก ไป พลิกไปเลยลูก เด้ เด้ เด้ง เด้ง ตาม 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 ตาม
โอ้โห เกือบ เกือบ เกือบ
โอ้โห มาที่เกี่ยวกัน
หมดเวลาการแข่งขันนะครับ พญาไก่ชน B เอาชนะอุดรเตะไป